นี่ฮะทัวร์ลงเรียบร้อยครับทัวร์ลงประธานทั้งทั้งรองประธานอ๋อง <laughs> นะนักบุญทุนชาวบ้านเป็นไงล่ะ นี่อยากจะเลี้ยงนะครับอยากจะได้หน้าอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะอยากจะเอาความดีเข้าตัว ไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้าน หมดเงินเป็นแสนนั่นน่ะ เขามีงบไปสองล้านอยากจะไปเลี้ยงใครก็ไปเลี้ยง แต่เขาโดยปกติประเพณีเขาเนี่ยนะครับเงินเนี่ยนะ อย่างแอดมินก็เข้าไป search ท่านชวนก็เคย เลี้ยงอะไรประมาณนี้ แต่ว่าท่านเลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองไง นะ เขาไม่ได้มาเลี้ยงแม่บ้านไง เออเขาเอาเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเออมันก็สมเหตุสมผลไงเพราะว่าแขกบ้านแขกเมืองจะให้ไปนั่งกิน หมูกระทะเหรอมันก็ไม่ใช่อ่ะก็ต้องจัดเลี้ยงกัน นะเวลามีแขกบ้านแขกเมืองเป็นแขกของ ประธานสภาอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ไปเลี้ยงแม่บ้าน อยากเลี้ยงทำไมไม่ออกเงินเองเงินเดือนก็มี <coughs> นะไอ้พวกสามนิ้วทั้งหลายที่ไปว่าที่ไปว่าโตโน่อะเออนักบุญทุนชาวบ้านที่ไปว่าพี่ตูนวิ่งเงี้ยนักบุญทุนชาวบ้านเนี่ยอันนี้ไง นักบุญทุนชาวบ้านปะตัวเองได้หน้าเลยเห็นไหมเลี้ยงหมูกระทะ แล้วไอ้พวกส้มก็อวยกันใหญ่โตนะครับบอกโอ้โห นี่แหละคนเท่ากันนี่แหละประทับใจมากนี่แหละสุดยอดเลยอวยกัน นะ หาแต่เรื่องหาแต่ราวเนี่ยเห็นมันก่อนนี่ไปก็ไปรีวิวปรากฏมีคนแฉนะว่าไอ้เครื่องดื่มไอ้พิษณุโลกอ่ะ นะเป็นของใคร เออ ผลิตไม่ได้ผลิตอยู่พิษณุโลกด้วยผลิตอยู่ที่อื่นด้วย แล้วก็ยังแถบอกว่าโอ้ไม่ได้ขับรถชนใครซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปนู่นไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ ไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญซะหน่อยไม่เหมือนลุงตู่นู่นไปนู่นเลย ผมไม่ได้ทำผิดไม่ได้เมาแล้วขับซะหน่อยโทษแค่ละหุโทษเหมือนกัน เนี่ย ลักษณะเหมือนชัชชาตินะครับชัชชาติก็เลี้ยงอย่างเงี้ยแหละไม่รู้เอาเงินไหนมาเลี้ยงนะ แต่ชัชชาติเลี้ยงข้าวมันไก่นะ เลี้ยงเป็นแบบอาหารธรรมดาอันนี้เลี้ยงหมูกระทะหมูกระทะก็ธรรมดาแหละ คนละไม่กี่บาท เออ อยากเลี้ยงก็เลี้ยงเองสิทำไมต้องเอาเงินเดือนงบประมาณมาเลี้ยงแม่บ้านด้วยไม่เข้าใจ นะ เออ นะครับโอ้โหสื่อก็อวยทำข่าวใหญ่โตนะ เออ เหมือนไอ้ไอ้รัชนกอะไปซ่อมกระดานสองแผ่นทำข่าวใหญ่โต นะครับลุงตู่สร้างเมกะโปรเจกต์สร้างนั่นสร้างนี่ไม่สนใจอืม คนพวกนี้ นะครับสรรหาแต่คอนเทนต์สรรหาแต่อะไรไอ้พวกสื่อก็อวยกันไปตามสูตร นะครับทำอะไรนอกแดกดอกแดกอย่างเงี้ยตามสูตรอวยกันไป เออ นะ แหม นะครับลุงตู่นี่เขาก็ เลี้ยงคนทั้งประเทศอะว่าง่ายๆบอกให้คนกินไข่ไก่อะโดนทัวร์ลง อันนี้เลี้ยงหมูกระทะชื่นชมกันใหญ่ โอ้ประเทศไทยเรานะครับไม่แปลกใจหรอกที่ไอ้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 ระยองมันจะได้เลือกตั้งชนะนะไม่แปลกใจที่โตโต้มันจะชนะหรอกไม่แปลกใจเลย นะครับเพราะสื่อมันอวยกันอย่างนี้แหละ นะ เออ นักบุญทุนชาวบ้านนะครับเออ เนี่ยเขาไอ้พวกพวกนี้มันฉลาดนะมันฉลาดมันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรอะหาผลประโยชน์หาเสียงเข้าตัวเองนั่นแหละ นะ เออ ใช่ไหม นะครับ มันมีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติอะเลี้ยงแม่บ้านอะมีประโยชน์อะไร ถามหน่อยทำไมไม่เลี้ยงเอง ใช่ไหม นะ นักบุญทุนชาวบ้านชัดๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ เออด้อมส้มก็ช่วยกรุณาไปนะความเท่าเทียมกันหน่อยนะไม่ใช่ไปว่าแต่โตโต้นะว่ายน้ำมันนักบุญทุนชาวบ้านนี่นักบุญทุนภาษีประชาชนของแท้นี่
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ